นี่ดูการออกแบบ วางแผน ตัดอีก อันหนึ่งก็เอามาใส่ตรงนี้ ใช้งานได้หมดทุกอย่าง อยู่กับช่างเจ็ก ดูสิ
อื้อหือ
ไอเดียบรรเจิด แวบ
ออกหรือเข้า ออกหรือเข้า ออกยังไง ออกยังไง ออกยังไงสวย หรือเข้ายังไงสวย ยังไงสวย
ต้องดูตามหน้าจอ ที่เห็นนะดู
โหนก ถ้าโหนกแถบนี้มันจะเว้า ถ้าอย่างนี้ไม่สวย อย่างนี้ตอบ อย่างนั้นตอบ
จัดไป ตามที่ท่านต้องการ
ถ้าอย่างนั้นมันตอบ
เดี๋ยวจะผอมเกินไป เดี๋ยวจะซูบเกินไปใช่ไหม
ไม่ มันตอบไง มันตอบมันไม่รับเวลาขึ้นตัว
สร้างกราม FC ไม่ต้องห่วงนะครับ เศษเหล็กช่างเจ็กโมดิฟายหมดไม่ต้องห่วง ไม่พอ ต้องไปซื้อมาอีก ลูกพี่บอกไม่ต้องมาแล้ว
ไม่ต้องมาแล้ว
<laughs> ไอ้สองตัวนี้ไม่ต้องมาเลยนะ <laughs> ยอมในความเหนียว ไม่สะทกสะท้านอะไรเลย แน่นอนจริงๆเลย ช่างเจ็กต้องมีของดีแน่ๆเลย คนอื่นเขาเชื่อมเขาแต้มปิดโน่นปิดนี่ ช่างเจ็กนี่ พริ้วไหวตลอดเลย ก็ไม่เคยเห็นว่าหน้าลอกมือลอกนะ สายไฟหลุด ตาม